ข้าวไทยเจอหลายดาบเหลือเกิน แข็งสักขนาดนี้ตั้งราคาก็ต้องแพงกว่าชาวบ้านตั้ง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมล่าสุดอินเดียกลับลำทำให้ราคาข้าวไทยดำดิ่งมากที่สุดในรอบ สิบหก ปีภายในวันเดียว แถมมีราคาต่ำสุดในรอบ หนึ่ง ปี แล้วข้าวไทยจะไปถึงไหนครับเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ของการส่งออกข้าวไทยนะครับเลยมาจนถึงขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราเข้าสู่เดือนที่เท่าไหร่ฮะ สิบแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น แปด เก้า เดือนแรกเนี่ยดูทำท่าทำทางนะฮะเป้าเนี่ยน่าจะไปได้สวยอยู่และน่าจะเข้าเป้าได้แต่ก็ไม่แน่ครับว่าสามเดือนสุดท้ายนั้นจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับที่เอาเรื่องนี้มาพูดคุยเพราะว่าคืออยู่ดีๆเนี่ยราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยซึ่งเชื่อไหมครับต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการวัดราคาข้าวในตลาดโลกซึ่งหมายถึงว่าเป็นตัวราคาข้าวหลักนะเห็นไหมแสดงว่าข้าวไทยมีมีอิทธิพลเรื่องของราคาเหมือนกันนะฮะและปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คืออะไรทราบไหมฮะก็กลายเป็นว่า อยู่ดีๆนี่นะครับราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยมีราคาตกต่ำลงมาเหลือแค่ห้าร้อยเก้าดอลลาร์สหรัฐ ต่อตัน วันเดียวอะลงมาเหลือแค่ห้าร้อยเก้าแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าลงมาเหลือห้าร้อยเก้าวันเดียวเนี่ยตกเท่าไหร่ตก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้กับราคาข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยที่ตกถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวแล้วลงมาเหลือแค่ห้าร้อยเก้าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะเป็นราคาที่ตกต่ำในหนึ่งวันทำการแย่ที่สุดในรอบ สิบหก ปีหรือตั้งแต่ปี สองพันแปด รู้ไหมครับ สองพันแปด นี่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินของโลกที่อเมริกาเป็นต้นมาไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือดั้มถล่มขายราคาข้าวไทย ตกในวันเดียวเนี่ยมากที่สุดในรอบ สิบหก ปีนะฮะลงมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมันลงมาถึงข้างล่างเนี่ยถามว่าราคาต่ำสุดในวันนั้นคือห้าร้อยเก้าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะกลายเป็นราคาข้าวขาวประเทศไทยในตลาดโลกที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า เดือนครับหรือนับตั้งแต่พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนะฮะถามว่าคำตอบก็คืออยู่ตรงนี้ฮะอินเดียเขากลับลำจริงๆเนี่ยครับอินเดียเป็นผู้ส่งออกข้าวที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก แล้วในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่อะไรทราบนะกลางปีที่แล้วเนี่ยอินเดียก็ใช้มาตรการคุมการส่งออกลดการส่งออกข้าวจากประเทศของเขาแล้วขึ้นอัตราภาษีให้สูงเข้าไว้เพื่ออะไรทราบไหมฮะเขาต้องการบอกว่าจะแก้เงินเฟ้อในประเทศอินเดียซึ่งตอนนั้นเขามีปัญหาจริงโดยเฉพาะเงินเฟ้อมันค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับสองมันจะมีการเลือกตั้งทั่วไปของอินเดียที่เกิดขึ้นในช่วงของ คล้อยหลังครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับแล้วอินเดียเนี่ยเขาใช้เวลาเลือกตั้งนานนะเพราะประเทศเขาใหญ่มากเลยนะครับแล้วหลายรัฐอย่างมากๆเลยเนี่ยมันด้วยสองเหตุผลตรงนี้รัฐบาลอินเดียภายใต้การนำของนเรนทราโมดีในช่วงของเมื่อครึ่งหลังของปีที่แล้วเนี่ยก็เลยใช้มาตรการพวกนี้เลย จำกัดการส่งออกขึ้นอัตราภาษีของการส่งออก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เช่นข้าวกระเทียมนะฮะอาจจะมีน้ำมันปาล์มออยล์ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะฮะเพราะด้วยเหตุผลสองข้อทีนี้พอทุกอย่างหนึ่งเลือกตั้งจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนเรนทราโมดียังเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะฮะสองเงินเฟ้อเริ่มจะแก้ได้บ้างนะฮะก็เลยตัดสินใจผ่อนคลายทุกมาตรการเลยนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วเท่านั้นเองทีนี้ท่านผู้ชมคิดดูสิครับประเทศอินเดียซึ่งผลิตส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ดีๆกลับมาสามารถส่งออกข้าวได้มากขึ้น อยู่ดีๆกลับมาลดอัตราภาษีที่ขึ้นไปเก็บถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเลยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นปริมาณข้าวเนี่ยมันก็จะโถมเข้าสู่ตลาดโลกอย่างชนิดที่ท่านผู้ชมนึกภาพบอกเลยนะฮะนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ทำ trader ค้าขายในวงการข้าวก็เลยทิ้งราคาข้าวกันเลยครับเพราะเขาห่วงครับว่าในที่สุดเนี่ยข้าวอินเดียจะออกมาทะลักอยู่ในตลาดโลกหลังจากที่เขาเริ่มยุติมาตรการที่คุมราคาข้าวมาประมาณร่วมๆไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด เดือนหรืออาจจะเกือบๆหนึ่งปีซะด้วยซ้ำไปนี่นะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าในที่สุดเนี่ยอินเดียจะกลับมาส่งออกข้าวมากขึ้นกว่าเดิมทีนี้สถานการณ์ตรงนี้ก็เลยจะทำให้นะครับทางด้านของเราเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในภาวะที่ต้องกังวลอยู่เหมือนกันนะฮะดีๆนะช่วงนี้บาทเราอ่อนมานะครับแต่การที่บาทอ่อนมาก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่ายังไงฮะ ข้าวจะทะลักออกมาสิครับและในขณะที่ราคาข้าวตรงนี้ก็สูงเป็นชนิดที่อย่างน่ากลัวอย่างนี้และในที่สุดเนี่ยก็คือถูกเทขายลงมาหนักขนาดนี้คือตั้งราคากันแบบวันหนึ่งไม่ได้เลย ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าการตั้งราคาในหนึ่งวันนี้นะฮะ แล้วอยู่ดีราคาตก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คอยจากเช้ามาบ่าย คนส่งออกก็มือก่ายหน้าผากแน่นะครับดังนั้นด้วยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับถามว่าราคาข้าวของประเทศไทยเนี่ยจะตกต่ำไปมากกว่านี้ไหมหรือจะเป็นฟื้นทางเทคนิคทางจิตวิทยาเชื่อว่านับจากนี้ไปเนี่ยนะครับราคาข้าวอาจจะเรียกราคาได้ไม่แรงเหมือนอย่างเมื่อก่อน เหตุผลโดยโดยช่วงนี้ตัดปัจจัยเงินบาทออกไปก่อนนะฮะเพราะปัจจัยเงินบาทที่แข็งเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายในการตั้งราคาข้าวที่สูงเกินความเป็นจริงเพราะว่าบาทเราแข็ง บาทเราแข็งกันน่ากลัวมากในช่วงประมาณไตรมาสที่สามเราแข็งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะนั้นตั้งราคาสูงเพื่อชดเชยไงฮะเพราะบาทเราแข็งนั้นตั้งไปก็ไม่มีใครซื้อ ไอเรามีข้าวขายอยู่แต่ว่าไม่มีใครซื้อแน่นะฮะดังนั้นจากนี้ไปสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าราคาข้าวยังจะดิ่งต่อไหมในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของอินเดียจากนี้ไปที่จะส่งข้าวเข้าสู่ตลาดโลกแล้ว ชัดเจนแล้วครับเขากลับมาส่งออกแล้วนะฮะสองบาทเราเนี่ยอ่อนได้อ่อนได้ยาวนานแค่ไหน เน็ตเน็ตกันทั้งปีแล้วเนี่ยยังอยู่ในทิศทางของการแข่งค่ากันอีกหรือเปล่านะครับสามก็คือว่าการเปิดประมูลของผู้ซื้อรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาในฟิลิปปินส์ในอินโดนีเซียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเขาปิดการประมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ก็เชื่อครับเป้าหมายก็น่าจะได้อยู่หน้าแปดถึงแปดล้านถึง แปดจุดห้า ล้านนะแต่ปีหน้าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เหนื่อยแน่สำหรับเรื่องของภาคการส่งออกข้าวกันนะครับ